เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลูกขาหมุนหมุนเนี่ยกดตรงนี้มันจะปล่อยเองนะหมุน
เขาเรียกว่า สปินนิ่ง
ตาปิน
ใช่ สปินนิ่ง เอาใหม่ วันนี้เล่นกับพี่ปั้น เด็กน้อยออนไลน์ อวนอัวหรือออนไลน์
วัว
<laughs> อวนอัว
วัว
<laughs> เด็กน้อยอวนอัวเนาะ อวนอัวพวกอวนอัวคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย อ่ะเอาใหม่นะ เอาใหม่ อ่ะปล่อย แม่ว่าเราน่าต้องมีสองตัวนะมันมีตัวปล่อยสองตัวเนาะ แล้วก็หมุนพร้อมกันเนาะ แล้วก็ปล่อยพร้อมกัน ใครจะนานกว่ากันอย่างนี้เนาะ น่าจะ น่าจะโอเคกว่า
อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกอะไรเล่นกับน้องเจนอยู่ ใครจะหยุดใครจะหยุด
ของพี่เจนช้าแล้วอะ
อยากเอาอันนั้น
เดี๋ยวไปจับดูซิมันจะได้กี่นาที
ไม่ไม่
อย่าเพิ่งค่ะ
โอ้โห แม่ขยับไปไหนเนี่ย
ของพี่เจนตกล่อง ตกล่องกระเบื้องหน่อย
เละ พนูเร็วแล้วพนูเร็ว
เร็วหรือช้า
แล้วก็หยุดเร็ว
ถ้ามันตกล่องมันจะเร็วหรือช้า เอา ไวโคโรนานะพี่เจน โควิด
โคโรนาทาโก้
โควิดอะเป่าน้ำลายใส่ของเล่นอะเอาเจลมาล้างเลย ทำการบ้านเสร็จกันหรือยังคะเนี่ย
ทำเสร็จแล้ว
อ๋อทำเสร็จแล้วเล่นได้
เฮ้ยไปเละ โอ้ย
หยุดแล้ว
นั่งก่อน
เอาใหม่
หมุนหมุน
ใครชนะจะต้องได้สตรอเบอรี่เพราะว่าสตรอเบอรี่อ่ะมันจะชนะ
ปุ่มเล็ก
มันจะชนะเยอะกว่าเพราะว่าปุ่มมันน้อย ถ้าใครแพ้จะได้ยูนิคอร์นเพราะว่ายูนิคอร์นมันปุ่มปุ่มหลายปุ่ม มันก็ใช้เวลากดนานกว่าประมาณประมาณห้าอันอ่ะ
แม่ ลองนับนี้ ยัง ยัง
เสมอไม่ ไม่ เอาไม่เปลี่ยนเลยอะ เอาไม่เปลี่ยนเอาพี่ปั้นชนะพี่พี่ปั้นเลือก อ่าพี่ปั้นเอาวันนี้ มาวางคู่กันเลย อ่าประชันกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเริ่มนะแม่จะบอกว่าเริ่มแล้วหนูก็เริ่มกดเลยนะใช้กี่นิ้วก็ได้แต่ว่าให้ให้ชนะก่อน
จะเอามือที่ จะเอามือจากอันนี้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใช้กี่นิ้วก็ได้ใช้กี่นิ้วก็ได้
ติดละ
เสร็จแล้ว <laughs> ผู้ชนะคือใคร
หนู
พี่เจน
อยากเอาอันนี้
หมดแล้วนะ พี่เจนชนะ
เอาวางไว้
ยกที่หนึ่ง
เอาวางไว้ก่อน ไม่จะเอาไหน
เป่ายิงฉุบก่อนสิแล้วก็ให้เลือกอีก
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบ
ใช้กี่นิ้วก็ได้
เปลี่ยนอันอื่นนะ
เอากรรไกรหนี
ไม่ ไม่อยากเอาของนะ
โอ้น้องอยากเอาค้อนบอกให้พี่เอากรรไกรก็ไม่เอาเอากรรไกรก็แพ้สิ
หนูอยากได้วันเด็ก
ได้ ไม่มีใครยอมใครโอ้ย
น้าแค่นะ
พี่การบอกบังคับให้พี่เอากรรไกรทีหนูจะเอาค้อนมันไง
หนึ่งสอง
พี่ปั้นลองใช้หลายๆนิ้วสิเออแบบนั้นแหละ
จิละ
หมดแล้วเอาหนูยัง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  หมุนได้ยังยังยังเหลือสี่เหลือสี่อัน อ่านิ้วมีเรามีกี่นิ้วอ่ะเราก็ใส่ไปให้ครบเลย
เนื้อไหม
อ่าแบบนั้นแหละ
แข่งกันแบบนี้ไหม
ใส่นิ้วไปให้ครบเลย
แข่งกันแข่งกันหนึ่งสองสาม
ถ้าทีละอันมัน
หมดละ
ถ้าทีละอันก็จะใช้เวลานานเนี่ยเราจิ้มลงไปเลยทีเดียวแบบนี้ไง ได้ตั้งหลายนิ้วแน่
หนูเจ็ดละ แม่หนูอยากเอาอันนี้อีก
เอาอีกหนึ่งรอบ
สองต่อศูนย์ เอาเหมือนวอลเล่เลยสามต่อศูนย์ห้าห้าครั้งสามสามในห้า ไปชุบก่อนสิเลือกก่อน ไม่ได้ต้องไปชุบถึงจะมีโอกาสเลือกกติกา ข้อตกลงถ้าชนะก็จะเอาสตรอเบอรี่
ซ้ำ เริ่ม เริ่มแล้วนะ
หมดละ
ไม่เร็วจังเลย <laughs> พี่ปั้นไหวหรือเปล่าพี่ปั้นไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวได้เป็นจะด่าเหมือนเดิมใช่ปะ
อืมอะไรนะ มันเด้งขึ้นมาเหรอ
มา
พอละบอกเพื่อนๆก่อนแล้วค่อยเล่นกันใหม่ ฝากกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe อะไรกดกระดิ่งพี่เจช่อง พี่จูน้องเจบายบาย
นี่กล้องหนูนะเนี่ย ไปเล่นได้เลยทีนี้นะ
เอามาเล่น เอาของเธอไปดิ